J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day. J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาอีกระลอกสอง เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆ อยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทางออนไลน์กัน วันนี้ครูฝนจะมาสอนนักเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการนับจำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ครูฝนขอทบทวนก่อนนะคะว่า เด็กๆจำได้ไหมคะว่าจำนวน ศูนย์ถึงยี่สิบ มีเลขอะไรบ้าง มีเลขไทยเขียนยังไง แล้วก็ตัวหนังสือเขียนอย่างไรบ้างคะ อันดับแรกนะคะ เรามาทบทวนจำนวนศูนย์ถึงสิบกันก่อนนะคะว่ามีจำนวนอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมที่จะนับหรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามานับไปพร้อมกันเลย เริ่มค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปจะเป็นการทบทวนจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ เราจะเริ่มนับพร้อมกันตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ นักเรียนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนับพร้อมกันเลย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เก่งที่สุดเลย และในวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนต่อจากเรื่องที่เราทบทวนตั้งแต่ ศูนย์ถึงยี่สิบ แล้วเราจะเรียนเรื่อง ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ค่ะ เด็กๆว่า หนึ่งร้อย เยอะไหมคะ ใช่เลยค่ะ หนึ่งร้อย คือจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ครูฝนจะพานักเรียนเริ่มนับตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย เลย โดยวันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ สิบ นะคะ นับพร้อมกันนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ซึ่งจำนวนตั้งแต่ สิบ ถึง หนึ่งร้อย นะคะ ครูฝนจะมีตัวเลขทั้งตัวอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกจำ ฝึกเขียนไปด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ครูฝนมีคำถามชวนคิดชวนสนุกให้เด็กๆได้ทำร่วมกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นคำถามนะคะ ครูฝนจะให้นักเรียนเตรียมดินสอ สมุด ยางลบให้พร้อมนะคะ อ่า ให้เวลาไปเตรียมได้เลย โดยครูฝนจะนับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ เด็กๆต้องเตรียมสมุดหนังสือ ยางลบดินสอให้พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เตรียมมาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเตรียมมาแล้ว เรามาเล่นเกมกันเลย เด็กๆพร้อมสำหรับการเล่นเกมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง สองสิบกับสามหน่วย เขียนเป็นตัวเลขอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสืออย่างไร อีกหนึ่งรอบนะคะ สองสิบกับสามหน่วย เขียนเป็นตัวเลขอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสืออย่างไร ทราบคำตอบหรือยังคะ ถ้าทราบแล้วเขียนลงในสมุดได้เลยค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ สามสิบ กับศูนย์หน่วย เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสืออย่างไรคะ ถ้าทราบคำตอบแล้ว จดลงในกระดาษได้เลยค่ะ ข้อที่สามค่ะ เจ็ดสิบ กับสี่หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสืออย่างไร อีกครั้งนะคะ เจ็ดสิบ กับสี่หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสืออย่างไร เมื่อนักเรียนทราบคำตอบทั้งสามข้อแล้ว ให้นักเรียนจดลงบนกระดาษให้เรียบร้อย จากนั้นรอเฉลยหลังเรียนจบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องจำนวนตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะคะ ครูฝนก็จะมีแบบฝึกหัดเพื่อย้ำความเข้าใจของนักเรียน ซึ่งแบบฝึกหัดของเรานะคะ มีจำนวนทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกัน ให้นักเรียนทำใส่กระดาษได้เลยนะคะ โดยแบบฝึกหัดครูฝนจะโชว์ภาพแบบฝึกหัดให้นักเรียนดู และนี่คือภาพแบบฝึกหัดค่ะ จะมีจำนวนทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกัน ให้เด็กๆเขียนโจทย์ของแต่ละข้อก่อนนะคะ แล้วก็ดูภาพประกอบแล้วเขียนตอบค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วค่อยนำมาส่งครูฝนทีหลังนะคะก่อนจากกันวันนี้ ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ เจอกันต่อไปครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.
J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.